สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มาดูวิธีทำน้ำส้มควันไม้นะครับทำแบบง่ายๆนะครับ แบบที่ผมทำนะครับ บอกเลยว่าทำง่ายมากครับ ไม่วิชาการมากครับ ใครๆก็ทำได้ครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันครับ นี่นะครับ ควันถ่านแบบนี้นะครับ จากที่เราปล่อยทิ้งแบบไม่มีประโยชน์นะครับ เราสามารถมาต่อท่อแล้วก็กักเก็บน้ำส้มควันไม้มาใช้ประโยชน์ได้นะครับ นี่นะครับ ควันจะแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ท่อป้องควันจะแบบนี้เลยนะครับ จากเราเสียบท่อไว้นะครับ นี่ครับ วิธีการทำนะครับ หลังจากเราเสียบท่อไม้ไผ่นะครับ จากเตาถ่านแล้วนะครับ เราก็ใช้กางเกงนะครับ กางเกงวอร์มนะครับ ตัดประมาณสัก1ศอกนะครับ นี่นะครับ หรือยาวนิดๆหน่อยๆก็ได้นะครับ นี่นะครับ ตัดยาวประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะเสียบต่อท่อให้ดูนะครับ นี่นะครับ ใช้ผ้ากางเกงเมื่อกี้นะครับ ที่ตัดไว้นะครับ สวมกับท่อที่เราเสียบไว้นะครับ แล้วก็ใช้ เชือกฟางรัดไว้นะครับ ด้านล่างกับด้านบนนะครับ นี่นะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็น้ำส้มควันไม้เขาก็จะหยดลงมาตามที่ผ้าเราทำไว้นะครับ นี่นะครับ มีถังแล้วก็ใช้ ผ้ารองไว้นะครับ นี่นะครับ น้ำส้มควันไม้จะหยดลงมาแบบนี้นะครับ จะเป็นสีน้ำตาลนะครับ นี่นะครับ ควันเขาจะออกแบบนี้เลยนะครับ รอบๆก็จะเป็น สวนที่เขาปลูกมันสำปะหลังนะครับ นี่นะครับ ผมมาทำไว้นะครับ นี่นะครับ กลิ่นของน้ำส้มควันไม้นี่จะเป็นสีควันไฟอ่อนๆนะครับ ป้องกันแมลงได้ดีนะครับ นี่นะครับนู่นนะครับ ผมทำไว้หลายที่นะครับ น้ำส้มควันไม้นะครับ การทำไม่ยุ่งยากนะครับ จากควันไฟที่ไม่มีประโยชน์เราสามารถนำมาเก็บกับรักษาไว้ เอามาขายได้นะครับ หรือเทใส่ไร่นาก็มีประโยชน์นะครับ ไล่หมัดเห็บให้ยุงสุนัขนี้ก็ได้นะครับ ไล่แมลงได้ดีนะครับ น้ำส้มควันไม้นะครับ นี่นะครับ จากเตาถ่านไม่มีประโยชน์เราก็สามารถเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้นะครับ นี่นะครับ ผมทำไว้นะครับ ทำไม่ยุ่งยากนะครับ วิธีทำน้ำส้มควันไม้นะครับ เช้ามาก็เก็บได้อยู่ประมาณ 40-50 ลิตรนะครับ แล้วก็เอาไปใส่บรรจุที่ขวดไว้นะครับ รอให้ตกตะกอนแล้วค่อยบรรจุใส่ ขวดส่งลูกค้านะครับ หรือจะนำมาใช้ก็ได้นะครับ เพราะมันเริ่มตกตะกอนตั้งแต่วันแรกแล้วนะครับ นี่นะครับ น้ำส้มควันไม้ที่ผมทำไว้นะครับ นี่นะครับ จากควันไฟที่ไม่มีประโยชน์เราก็สามารถ มาต่อท่อ กักเก็บน้ำส้มควันไม้ไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับน้ำส้มควันไม้ที่ทำไว้นะครับ นี่นะครับจะหยดลงมาแบบนี้นะครับ นี่นะครับ วิธีทำก็ไม่ยุ่งยากนะครับเราทำแล้วก็ ลองไว้แบบนี้นะครับ น้ำส้มควันไม้ก็จะหยดลงมานะครับนี่นะครับ ประมาณคืนหนึ่งก็จะได้ประมาณเท่านี้นะครับเกือบ5 ลิตรนะครับต่อถังนะครับ โอเคครับขอบคุณมากๆครับที่ดูจนจบ ขอบคุณครับสวัสดีครับ